5 สิ่งที่คนจนจะซื้อนะคะหนึ่งในนั้นคือบ้านนะคะแล้วก็มีรถด้วยนะส่วนรถเนี่ยยังไม่พูดนะวันนี้เอาเรื่องบ้านก่อนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองเนี่ยก็เคยซื้อบ้านมาแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะไม่มีเงินสักบาทเลยนะคะ สวัสดีค่ะทุกคน ไม่ได้ลงคลิปตั้งหลายวันนะคะดิฉันก็ไปดูบทวิเคราะห์นะคะว่า สรุปแล้วเนี่ยผู้ชมช่องนี้นะคะชอบดูเนื้อหาสาระอะไรนะคะ เท่าที่ดูมาเนี่ยเหมือนทุกคนจะสนใจเรื่องของการเงินการธนาคารมากกว่านะคะ อ่ะถ้างั้นคลิปนี้นะคะเราก็มาพูด นิดนึงเกี่ยวกับประสบการณ์โดยตรงของดิฉันนะคะที่ไปกู้ซื้อบ้านตั้งแต่อายุ 26 ปีโดยที่ไม่มีเงินสักบาทนะ <laughs> ทำได้ยังไงทำได้นะคะเพราะว่าสมัยนั้นเนี่ยระเบียบคือธนาคารสามารถปล่อยกู้ได้ 100% นะคะไม่ได้เหมือนสมัยนี้นะคะว่าปล่อยกู้ได้ 80% หรือว่า 70% แล้วแต่ ธนาคารกำหนดนะคะ แล้วพอดีวันนี้เนี่ยดิฉันก็ไปฟังนักพูดคนหนึ่งเขาพูดถึงเรื่อง 5 สิ่งที่คนจนจะซื้อนะคะหนึ่งในนั้นคือบ้านนะคะแล้วก็มีรถด้วยนะส่วนรถเนี่ยยังไม่พูดนะวันนี้เอาเรื่องบ้านก่อนนะคะเพราะว่าตัวดิฉันเองเนี่ยก็เคยซื้อบ้านมาแล้วนะคะ ในขณะที่ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะไม่มีเงินสักบาทเลยนะคะแต่ก็ดีแล้วล่ะนะคะเพราะว่าดิฉันได้ประสบการณ์ตั้งแต่อายุยังน้อยๆนะคะ ก็เลยทำให้ดิฉันเนี่ยหลุดออกจากวงจรตรงนั้นได้เร็วมากนะ ส่วนสาเหตุว่าทำไมถึงได้สินเชื่อนะคะ คืออย่างนี้นะคะในสมัยนั้นเนี่ยช่วงปลายปีวิกฤตต้มยำกุ้งนะคะปี46นะคะ ดิฉันก็ทำงานกับบริษัทมหาชนบริษัทหนึ่งนะ เงินเดือนของดิฉันก็ไม่ได้น่าเกลียดนะ 30,000 บาทนะคะ แล้วเราก็ เคยเช่าบ้านอะเดือนละ 4-5 พันนะคะดิฉันดูแล้วว่าไม่คุ้มนะ ทางที่ดีเนี่ยเราไปหาซื้อบ้านดีกว่านะก็คือความคิดก็เหมือนทุกคนนั่นแหละนะ และเวลาที่เราไปติดต่อกับธนาคารนะคะสิ่งเดียวที่เรา สนใจคือ ฉันต้องผ่อนเดือนละเท่าไหร่ฉันผ่อนไหวไหมโดยที่เราไม่ได้สนใจเรื่องของดอกเบี้ยด้วยซ้ำไป ขอแค่ ธนาคารอนุมัติเท่าไหร่ฉันก็จ่ายนะแค่นั้นแหละนะที่เราสนใจนะคะ และแล้วนะคะครั้งแรกคือไม่ผ่านนะคะเนื่องจากบริษัทที่ดิฉันอยู่นะคะ ตอนที่ เราไปสมัครงานเนี่ย ตกลงว่าเป็นรายเดือนนะพอทำงานไปปีที่2ปีที่3นะคะ เขาเปลี่ยนนโยบายจากรายเดือนเป็นรายวันนะเนื่องจากเฒ่าแก่ฉลาดนะคะรู้ว่า ต้องใช้วิธีไหนนะช่วยบริษัทประหยัดนะแต่เอาพนักงานไม่อยู่ไงพนักงานลาออกกันทุกวันนะคะหมุนเวียนอัตราหมุนเวียนแบบสูงมากนะคะ ตัวดิฉันเองก็เช่นกันนะคะพอเราไปขอวงเงินสินเชื่อแล้วไม่ผ่านเนี่ย ดิฉันก็ลาออกจากบริษัทนั้นด้วยนะคะ อ่ะ ทีนี้คือหลังจากนั้นนะก็ต้องไปหาผู้กู้ร่วมนะก็คือน้องสาวของดิฉันนะคะตอนหลังก็คือผ่านนะคะ พอสินเชื่อของเราผ่านนะคะเราก็ได้บ้านแล้วล่ะนะบ้านหลังนั้นเนี่ยก็ไม่ได้เป็นบ้านอะไรใหญ่โตนะคะอยู่แถวแถวโรงพยาบาลเปาโลสมุทรปราการนะคะ ทำเลดีมากนะคะ เป็นทาวน์เฮาส์ขนาด 16.7 ตารางวาเองนะคะ แต่สำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยซึ่งเป็นเด็กต่างจังหวัดในสมัยนั้นนะคะไม่มี background ไม่มีอะไรทุกอย่างต้องมา หาเงินนะคะแล้วก็ทำงานไปด้วยเรียนปริญญาไปด้วยเพราะว่าตอนนั้นเนี่ยยังเรียนมหาวิทยาลัยรามคำแหงอยู่นะคะยังไม่จบนะ ยังจำได้เลยอ่ะนะวันที่ไปจดจำนองนะคะ เจ้าหน้าที่ธนาคารเขาก็ส่งมอบเช็คให้เรานะเขาถือว่าเขาส่งมอบเช็คให้กับผู้ยื่นกู้แล้วนะคะหลังจากนั้นนะคะพวกเราแค่ได้ดู1 นาทีนะคะต้องส่งให้เจ้าของโครงการที่เขาส่งบ้านให้เรานะคะแค่นั้นแหละนะคะ บ้านหลังนั้นเนี่ยราคาขายเนี่ยณตอนนั้นนะคะอยู่ที่ 1.5 ล้านนะแต่เนื่องจากเจอช่วงวิกฤตต้มยำกุ้งไงมันยังเป็นช่วงปลายๆอยู่นะคะ ทำให้เจ้าของโครงการเนี่ยเขาขายบ้านไม่ได้เขาเลยต้องขายแบบราคาถูกนะ ขายเรา 1.1 ล้านนะคะแล้วธนาคารเนี่ยปล่อยกู้ให้เรา 1.2 ล้านแบบดีใจใหญ่เลยเพราะว่าเรายังมีเงินเหลืออีก 100,000 บาทนะคะก็เอาไปซ่อมแซมบ้านนะคะ แล้วก็เริ่มซื้อของเข้าบ้านนะคะ พอได้บ้านเสร็จนะคะ ดีใจได้แค่วันสองวันนะคะพอต้องไปซื้อโน่นซื้อนี่เข้าบ้านรู้เลยว่า ชีวิตเพิ่งจะเริ่มนะคะ ทุกสิ่งทุกอย่างเป็นเงินหมดนะคะคุณลองคิดดูสิ จานชามช้อนส้อมนะคะกระทะตะหลิว นะคะ ทุกอย่างอ่ะคุณต้องซื้อเองหมดอ่ะนะแล้วเราก็ไม่ได้มีเงินเยอะขนาดนั้นไงนะ ก็เลยใช้วิธีผ่อนเอานะคะก็ถือว่าเหนื่อยน่าดูนะคะช่วงนั้นคือ เงินเดือนที่ได้มาแต่ละเดือนคือต้องจ่ายนู่นจ่ายนี่ค่ะชีวิตเริ่มกดดันนะคะ แต่พวกเราก็ยังเที่ยวยัง <laughs> ไม่เก็บเงินนะสมัยนั้นนะ ก็คือให้มันผ่านไปเดือนเดือนนะคะก็จะเหมือนชีวิตของทุกคนนั่นแหละนะ พอลาออกจากบริษัทนั้นนะคะดิฉันก็ไป ทำงานหลายที่นะคะ และสุดท้ายเนี่ยก็ไปสมัครงานที่ธนาคารนะคะ พอไปสมัครงานที่ธนาคารเนี่ย เริ่มใส่ใจเรื่องของการเงินแล้วล่ะนะคะ แล้วดิฉันก็ไปไล่ดูดอกเบี้ยต่างๆทั้งดอกเบี้ยเงินฝากเงินกู้เนี่ยโอ้เราก็ไปดูดอกเบี้ยที่เราต้องจ่ายธนาคารนะคือแพงมากนะคะ เท่ากับว่าแต่ละเดือนที่เราจ่าย 8,500 เนี่ย เงินต้นเนี่ยจ่ายแค่ 2-3 พันเองที่เหลือคือดอกเบี้ยหมดนะคะ แล้วดิฉันก็เลยเริ่มโปะบ้านนะคะ พอได้เงินโบนัสมานะคะ ตอนนั้นได้โบนัสมาปีละ 7-8 หมื่นนะ เอาไปจ่ายบ้านหมดเลยนะคะ แล้วสุดท้ายเนี่ยพอเราสามารถที่จะโปะบ้านได้ภายใน 7 ปีนะคะ ที่ซื้อบ้านหลังนั้นมานะ แล้วทุกวันนี้เนี่ยบ้านหลังนั้นก็คือปล่อยเช่านะมา เกือบ 10 ปีแล้วมั้งคะ และมีรายได้เป็นค่าเช่าเข้ามา แล้วตอนนี้เนี่ยราคาบ้านก็เพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวแล้วนะคะ เคยมีคนมาเสนอซื้อประมาณ 2 ล้านกว่านะคะ ก็ถือว่าได้กำไรนะ แต่สิ่งที่อยากจะบอกให้ทุกคนทราบก็คือ ทำไมเขาถึงบอกว่าคนจนถึงไปซื้อบ้านนะ ก็เหมือนอย่างดิฉันนี่แหละนะคะ รู้เลยอะว่าลำบากมาก เหนื่อยมากนะคะ ถ้าวันนั้นนะคะ ดิฉันไม่ได้ใส่ใจเรื่องของการวางแผนการเงินให้ดีๆนะคะ ก็ยังจ่ายเหมือนทุกคนนะ ก็คือ 8,500 8,500 ก็จ่ายไปนะคะ เพราะสัญญาคือ 20 ปีหรือว่า 25 ปีจำไม่ได้แล้วล่ะนะ ดิฉันคิดว่าทุกวันนี้ดิฉันยังไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด <laughs> ชัวร์นะ คือมันไม่สามารถที่จะหลุดพ้นจากวงจรชีวิตตรงนั้นได้นะคะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีหนี้บ้านพวกนี้นะคะ คุณไม่ต้องเอาเงินไปฝากไว้กับธนาคารนะคะ ให้เอาเงินเนี่ยไปโปะบ้านซะหมดเลยนะคะ เพราะเมื่อไหร่ที่คุณต้องการใช้เงินเนี่ย คุณมีบ้านเป็นหลักประกัน ไปยื่นกู้กับธนาคารเมื่อไหร่ก็ได้ ธนาคารเนี่ยเขายินดีที่จะปล่อย กู้ให้คุณอยู่แล้วล่ะนะ คุณไม่ต้องไปเป็นห่วงว่า เอ้ย เดี๋ยวฉันไม่มีเงินสำรอง เดี๋ยวจะใช้ฉุกเฉินจะทำไงดี ไม่ต้องกลัวโปะไปให้หมดนะคะ แล้วเมื่อไหร่ที่คุณจะใช้ก็เอาบ้านเนี่ย ไปขอกู้เพิ่มเท่านั้นแหละนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ส่วนตัวที่เอามาแบ่งปันให้ทุกคนนะคะ เผื่อคนที่กำลังตัดสินใจ หนึ่งว่าจะซื้อบ้านดีไหม ทั้งที่ตัวเองเนี่ยยังไม่พร้อมนะคะ ถ้าเป็นแบบนั้นเนี่ยอย่าพึ่งนะคะ ไปเช่าบ้านยังดีกว่า เพราะว่า ถ้าคุณลองไปคำนวณดูไอ้ตัวดอกเบี้ยนะคะ มันไม่คุ้มจริงๆนะคะ สองก็คือถ้าคุณมีเงินแล้วนะคะ รีบโปะบ้านให้เร็วที่สุดเท่าที่คุณจะทำได้ จะได้ประหยัดดอกเบี้ยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์มาเล่าสู่กันฟังนะคะ เผื่อคนที่กำลังตัดสินใจว่าจะซื้อบ้านหรือไม่นะคะ ก็ลองพิจารณาดูนะคะ ว่าเราพร้อมหรือยังนะคะ โอเคค่ะ ขอบคุณมากที่รับชม เจอกันใหม่วิดีโอหน้า สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย